โรงเรียนบ้านไหนหนัง ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งหนึ่งเก้า หมู่ สาม ตำบลเขาคราม อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีข้าราชการครู สิบสาม คน มีนักเรียน หนึ่งร้อยเก้าสิบหก คน มีนางจินตนาอ่อนหวาน เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไหนหนัง
แบบการบริหารจัดการเรียนการสอน ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ปัจจุบันสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ส่งผลกระทบต่อการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านไหนหนัง โรงเรียนบ้านไหนหนังจึงตระหนักถึงปัญหาที่เกิดขึ้น ดังนั้นทางโรงเรียนจึงได้จัดการประชุมขึ้น ผลการประชุมของทุกฝ่ายสรุปว่า โรงเรียนบ้านไหนหนังควรแก้ปัญหาโดยการจัดทำโครงการไหนหนังรวมใจต้านภัยโควิด โดยใช้รูปแบบรังผึ้ง หก เอส โมเดล เอส หนึ่ง Safety School เพิ่มพูนความปลอดภัย จำไว้อย่าอยู่ใกล้กัน โดยการจัดพื้นที่เว้นระยะในทุกบริเวณและทุกกิจกรรม เอส สอง Save Your Life ใส่ใจสุขภาพ การ์ดอย่าตก หก ข้อปฏิบัติ โรงเรียนมีการเผยแพร่ความรู้เรื่องการดูแลตนเองให้ห่างไกลจากโควิด หรือถ้าติดโควิดแล้วต้องปฏิบัติตนอย่างไร เอส สาม Smart Teacher ครูมีดีที่ไหนหนัง หนึ่งครู หนึ่งนวัตกรรม ครูทำได้ เอส สี่ Supervision นิเทศกัลยาณมิตร ทั้งออนไลน์และออนไซต์ เอส ห้า Student Support System ด้วยรัก ด้วยรักห่วงใยใกล้ชิด เอาใจใส่ในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เอส หก Smart Student นักเรียนมีทักษะชีวิต ทักษะการคิด ทักษะการแก้ปัญหา ทักษะอาชีพ และทักษะด้านกีฬา ในหนังรักบี้ ที่จะทำให้สุขภาพดี ให้นักเรียนมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่สมบูรณ์จาก หก เอส โมเดล ที่เข้มแข็ง ทำให้การจัดการศึกษาของเราเป็นไปตามแผนที่วางไว้ ขั้น P วางแผน Smart Teacher ขั้น D สร้างเครือข่ายครูกับผู้ปกครอง อบรมครูในการผลิตสื่อการวัดผล ครูทำการสอนในรูปแบบออนไลน์ On Demand และ On-Site ขั้น C ประเมินผล ทุกระดับชั้นจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ On Hand On Demand และ On-Site ซึ่งการจัดการเรียนการสอน สอง รูปแบบขึ้นไปนั้น เราเรียกว่าการจัดการเรียนการสอนแบบ Blend Blended Learning คือเทคนิคผสมการเรียนรู้ตามใจชอบ การสอนด้วยวิธีการเรียนรู้ที่ผสมผสาน ผู้สอนสามารถใช้วิธีการสอน สอง วิธีหรือมากกว่า ในการจัดการเรียนการสอน เช่น ผู้สอนนำเสนอเนื้อหาบทเรียนผ่านเทคโนโลยี ผนวกกับการสอนแบบเผชิญหน้า หลังจากนั้นผู้สอนนำเนื้อหาที่สอนไปใส่ไว้ในกลุ่มไลน์ ความสำเร็จของการดำเนินงานที่เกิดจากการนำนวัตกรรมการบริหารและการจัดการไปใช้ ด้านผู้เรียน ผู้เรียนร้อยละร้อย มีความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับการป้องกันการติดเชื้อโคโรนา สองพันสิบเก้า ในระดับดี ผู้เรียนร้อยละร้อยมีความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์โควิดในระดับดี ด้านครู ครูร้อยละร้อยสามารถนำเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย สอดคล้องกับบริบทและความต้องการของผู้เรียน ครูร้อยละร้อยมีความสามารถในการนิเทศ สามารถนิเทศได้ในระดับดี ด้านสถานศึกษา ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดการศึกษาของโรงเรียนบ้านไหนหนังร้อยละร้อย มีความพึงพอใจในการรักษาความปลอดภัยของสภาพแวดล้อมในโรงเรียน ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อยู่ในระดับดี การเผยแพร่นวัตกรรม เผยแพร่นวัตกรรม รูปแบบการบริหารการจัดการเรียนการสอน ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ให้กับสถานศึกษาใกล้เคียง เช่น โรงเรียนบ้านทับปริก โรงเรียนบ้านหว่างคลอง และโรงเรียนบ้านบางขนุน และนี่คือตัวอย่างสื่อการสอนของครูโรงเรียนบ้านไหนหนัง
สื่ออิเล็กทรอนิกส์ หรือที่รู้จักกันดีในชื่อ อีบุ๊ก นั่นเองค่ะ ซึ่งดิฉันได้มีการสรุปความรู้ในรายวิชาประวัติศาสตร์ บทที่หนึ่ง เรื่องวันเวลาและการเรียงลำดับเหตุการณ์ โดยออกแบบเอกสารให้มีสีสันสวยงาม มีภาพประกอบเพื่อดึงดูดใจผู้เรียน แล้วจัดทำเป็นอีบุ๊ก โดยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่มีอยู่บนโลกออนไลน์
อนเก็บมันไว้ก่อนรู้อยู่เต็มหัวใจ ให้ความรักมันเติบโตในใจ
อุปกรณ์การทดลองของเรามีอะไรบ้าง หนึ่งนะคะก็คือแก้วสำหรับใส่น้ำหรือว่าภาชนะที่ใส่
ที่เราเปล่งออกมาครั้งหนึ่งหนึ่งค่ะ จะมีความหมายหรือว่าไม่มีความหมายก็ได้ ถ้าเปล่งเสียงออกมาหนึ่งครั้ง ก็คือหนึ่งพยางค์ ถ้าเปล่งเสียงออกมาสองครั้ง ก็เรียกว่าสองพยางค์ค่ะ เช่นคำว่า นก มีหนึ่งพยางค์ กะทิ มีสองพยางค์ค่ะ
และทั้งหมดนี้คือผลของการบริหารจัดการ โครงการไหนหนังรวมใจต้านภัยโควิด โดยใช้รังผึ้ง หก เอส โมเดล สวัสดีค่ะ